นอกเขามีปัญหาทางภาวนาเขาอยากจะถามเรื่องภาวนาครับผม
ว่าว่าว่าอะไร
แม่ชีมาจากต่างประเทศก็มีปัญหาเรื่องการภาวนา ก็อยากจะถาม
ถามอะไรว่าว่า
อ่าถามอะไรว่ามา เป็นไรปะ
นี้เขาเป็นเขาเป็นหมอเขาเป็นหมอเขาค่อยเรียนเขาผ่าตัดศพเขาทำกรรมฐาน ทำกรรมฐานประมาณสามปีตอนนี้เหมือนใช้อิ่มอะเห็นข้างในหมดเลยแล้วใช้ไม่เอาแล้วแล้วก็แล้วก็นิมิตมันมันละลายไปว่างตอนนี้ถ้าเขาหลับตาเขาก็สว่างแต่มันว่างไม่ไม่ปรากฏแล้วอสุภะไม่ปรากฏแล้ว
ตัวไม่ปรากฏ ความรู้ปรากฏอยู่
ความรู้ปรากฏอยู่เจ้าค่ะ
ให้อยู่กับความรู้นะ
ให้รู้กับความรู้
จะจะบริกรรมทำ เป็นเครื่องกำกับอะไรก็ได้จะพุทโธก็ได้ จะธัมโมก็ได้สังโฆก็ได้อยู่กับจิต
เจ้าค่ะ อยู่กับจิต
เพื่อให้จิตอาศัยอยู่กับไปนี้แล้วเรานั่นไม่ได้อยู่ก็ปล่อยไปอย่าไปเสียดายไป หรือว่าจะว่าจิตว่างอยู่กับความว่างก็ได้
อยู่กับความว่างก็ได้
เออจิตมันจะว่างเพราะว่า
แล้วก็ให้พิจารณาความความว่าง
เออ จะพิจารณาก็พิจารณาได้ความว่างนี้มันก็ไม่เที่ยง
เจ้าค่ะเพราะว่าเขาสงสัยทางวิปัสสนาถ้าเขาสมาธิแบบนี้แล้วทางวิปัสสนายังไงดีให้มันให้มันถึงทุกขังอนิจจังอนัตตาเพราะว่าถ้าว่างเหมือนแบบว่าเขาไม่รู้ทางต่อ
ว่างแล้วให้พิจารณาอยู่กับความว่าง ความว่างมันก็ไม่เที่ยง
อ๋อเจ้าค่ะ
เพราะอันนี้มันเป็นเป็นอาการของจิตออกมาว่าง
ค่ะ
ถ้าถ้าถึงจิตว่างจริงๆแล้วจะไม่ถามใครเข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
แต่ยังยิ่งยังมีถามก็ถามจุดนี้เองไม่ต้องบอกก็บอกว่าจุดนี้เอง
อ๋อ
เข้าใจยัง
เจ้าค่ะ
ถ้ามันอยู่กับที่ว่างอารมณ์ของจิตให้อยู่ที่นั่น ความรู้อยู่ที่นั่นสติอยู่ที่นั่น นั่นแหละเป็นจุดทำงานของของของจิตที่ว่าตัวว่าว่างเข้าใจไหม เข้าใจ
เข้าใจ
เออ มันเป็นขั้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 นจิต
อนุโมทนา เขาเข้าประเทศกันนี้
พอพวกนี้จะเข้าใจทันทีแล้วอย่างเนี่ยเพราะมันผ่านมาบ้างแต่ว่าแล้ว เฮ้ย แต่ว่านะให้ให้อยู่ก็คือว่าเข้าใจไหมความรู้ให้ติดอยู่แล้ว
ความรู้อยู่ใน
อยู่กับว่าสติก็อยู่กับว่า
ค่ะ
ความรู้อยู่กับว่าก็เรียกว่าทำงานอยู่กับความว่าง ความว่างมันจะมีการเปลี่ยนของมัน
ไม่มี
อืมว่างของสมมติอันนี้ยังเป็นสมมติมันจะมีการเปลี่ยน
เจ้าค่ะ
แต่ความว่างในพระนิพพานไม่ต้องถามไปรู้
ก็รู้
เข้าใจเหรอ
เจ้าค่ะ
เออเออ
สาธุ